อ่ะสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเกมน่าเล่นจาก Steam ชื่อว่าเกม Combat Arms นะครับ เล่นฟรีเนาะแนว State Attack หรือแนว Counter Strike นั่นเอง ถ้าเข้ามานะครับให้เล่นเซิร์ฟยุโรปตุรกีนะครับเพราะจะเป็นเซิร์ฟที่ยังพอจะมีคนเล่นอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเซิร์ฟอื่นเนี่ยจะไม่ค่อยมีละอ่าเดี๋ยวผมจะลองเข้าห้องจอยดูนะครับ ขอดูซิว่าเราใช้ปืนอะไรได้บ้าง เราใช้ เอ็ม สิบหก เหรอเนี่ย ซื้อปืนได้ไหม อันนี้เพิ่งซื้อปืนนะ เอ่อ ตอนนี้เรามีโกเท่าไหร่เนี่ย โอเค เราจะใช้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง นะครับ จัดไป แล้วก็ back นะฮะ อ้าว back to my room โอเค ก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เล่นเอาไว้เล่นฟรีนะฮะ
Round start.
มันจะเหมือนเขาเอ่อ State Attack อะ อ่ะเฮ้ยทำไมเดินไม่ได้ เฮ้ย เราเดินไม่ได้อะ เกิดอะไรขึ้น ผมเดินไม่ได้ครับ ผมเดินไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมเราเดินไม่ได้วะ เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราเดินไม่ได้ แป๊บนึงนะครับ
Enemy down. Round start.
เราเดินไม่ได้ครับ ไม่รู้เป็นไร เฮ้ย ทำไมเราเดินไม่ได้อ่ะ เกิดอะไรขึ้น เราจะลองฆ่าฆ่าตัวเองนะครับ
Bravo team wins.
โอเค หรือว่าเกมใกล้จบเราเลยเดินไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเราเราจะลองเข้าห้องอื่นนะฮะ เราจะไปเข้าห้องอื่นกัน เอ่อ ล็อบบี้ อ่า ดูสิ อืม อ่ะ โอเค จัดไป
Bravo team wins.
อ้าว เข้าปุ๊บแพ้เหรอ
Round start.
อ้าว ทำไมเราฆ่า ทำไมเราเดินไม่ได้ ผมไม่เข้าใจ สรุปนี่ก็เป็นเกมที่ไม่ได้รีวิวนะครับ เพราะมันเดินไม่ได้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
Alpha team wins.
เหมือนเข้ามาตอนที่เราจะเกม เกมมาจบหรือเปล่าเนี่ย แป๊บนะ อืม งานเข้า งานเข้า อ่ะ ลองเข้าห้องนี้แล้วกัน รอแป๊บนะ หลังจากที่เดินไม่ได้มาสองเกม อ่ะ เกมมันสตาร์ทแล้ว โอเค มาแต่กี้เดินไม่ได้สองเกมนะ
Round start.
อ้าว นี่ก็เดินไม่ได้เหมือนกัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนะ ทำไมเราเดินไม่ได้ เดี๋ยวผมลองเสียบ เอ้ย เสียบคีย์บอร์ดใหม่นะ อืม ผมจะลองเสียบคีย์บอร์ดใหม่ อ้าว
Round start.
ผมก็ยังเดินไม่ได้ครับ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะครับ ไม่เป็นไร ก็ถือว่ามารีวิวให้ดูนะครับ ว่าเกมมันก็เป็นประมาณนี้เนาะ โอเค